รถที่แรงแต่ราคาหันลงอย่าง Suzuki Swift Dualjet นะครับ กับ รถที่ไม่แรงแต่ขายดีนะครับ อย่าง Toyota Yaris Ativ ที่เป็นแพลตฟอร์ม DNGA นะครับ ที่ได้ทดลองมานะครับ ขับแบบส่วนตัวมานะครับ จะเป็นอย่างไรมารับฟังกันครับ
ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม ว่าเรามัน
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน ต้องหลีกทางให้คนใจเกินร้อย น้ำมันหล่อลื่น Dynamic Common Rail Synthetic พลังช่วยปกป้องเพื่อรถยนต์นั่งดีเซลทุกประเภท ให้พลังแรง ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่าย ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ต้อง Dynamic Common Rail Synthetic จาก พี ที จี Lubricants
สวัสดีครับแฟนๆ Auto The Sim Station ทุกท่านนะครับ ผมศุภโชค พรมแดงอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการ headline นะครับที่เป็นประเด็นนะครับ ก็คือ การทดลองหลังขับนะครับกับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม DNGA นะครับกับ Suzuki Swift นะครับที่เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่อง Dual Jet นะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับแพลตฟอร์ม DNGA นะครับ เครื่องยนต์ของ Yaris นะครับ ก็เป็นรหัส สาม เอ็น อาร์ วี อี นะครับ เป็นแบบ Dual วี วี ที ไอ นะครับ เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับ Super ซี วี ที ไอ นะครับ แบบ Sequential ด้วยนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์ของ Suzuki Swift นะครับ ที่เป็น รหัส เอ ทู แอล นะครับ ตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้เครื่องยนต์นะครับ เค สิบสอง เอ็ม นะครับ แปดสิบสาม แรงม้านะครับ เทคโนโลยี Dual Jet นะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที เหมือนกัน แต่ว่าเป็น speed เดียวนะครับ
สนับสนุนโดย เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมี ต้องฟิล์มซุปเปอร์ไฮคูล บียอนด์เซรามิค
มาเรื่องของสมรรถนะนะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่านะครับการ kick down นะครับคันเร่งออกตัวคันเร่งนี้นะครับ เจ้า Suzuki Swift ออกตัวดีกว่าต่างจาก Yaris Ativ ชัดเจนนะครับ เนื่องด้วยเครื่องยนต์ของ Toyota Yaris Ativ นะครับที่เป็น ดี เอ็น จี เอ เนี่ยออกตัวได้ช้ากว่า เพราะว่าด้วยการทดเกียร์นะครับของ Super ซี วี ที ไอ เนี่ยนะครับที่บอกไว้ตอนต้นว่าจำนวนสูบเยอะ ซี ซี น้อยนะครับ แรงม้าเยอะก็การออกตัวค่อนข้างจะช้านะครับ ต่างจากแรงม้าที่สมดุลกันนะครับ ในของ Suzuki Swift เพราะเนื่องด้วยกำลังสูงสุดที่ แปดสิบสาม แรงม้านะครับ เกียร์เป็น ซี วี ที แบบสปีดเดียวนะครับ แบบสายพานเดียวนะครับ การทดมันจะได้ออกตัวได้ดีกว่านะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับในเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับ แพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ นะครับ ก็จะได้เรื่องของนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ Toyota Safety Sense นะครับ มี Blind Spot นะครับ แจ้งเตือนนะครับ ขณะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Lane Keeping นะครับ ในตัว Premium และ Premium Luxury นะครับ ที่เป็นเบาะสีแดงนะครับ ที่ได้ลองกันมานะครับ ในตัว Premium รองท็อปนะครับ ก็ระบบฉับไวนะครับ แล้วก็มีความเสถียรนะครับ แจ้งเตือนป้องกันการชนนะครับ แต่ในการทดลองในตอนนั้นนะครับ เป็นระยะทางสั้นนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้งานเยอะเท่าไหร่นะครับครับ แต่ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับ แล้วก็อีกเพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะครับ ของเจ้า Suzuki Swift นะครับ Dual Jet นะครับ ผมอยากให้ใส่ Blind Spot นะครับ เสถียรมากขึ้นนะครับ แบบมีเสียงสัญญาณก็ได้นะครับ จะได้เพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับนะครับ หรือจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แจ้งเตือนการถอยหลังนะครับนะครับ ในขณะที่ผิดพลาดนะครับนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถเล็กเข้าคล่องตัวง่ายนะครับ แต่ความปลอดภัยนะครับ อยากให้ใส่มาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถึงจะโอเคเลยนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็นคนที่ใช้รถชีวิตประจำวันนะครับ ของผมเนี่ย ผมอยากได้เจ้า Suzuki Swift นะครับ Dual Jet เอ ทู แอล นะครับนะครับ ที่อยากได้นะครับ เพราะเครื่องยนต์นะครับ พอมีกำลังนะครับ เรี่ยวแรงนะครับ แล้วก็ความคล่องตัวนะครับ มีรัศมีนะครับ แคบนะครับ ที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ และรวมไปถึงการเข้าจอดนะครับนะครับ สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับ ครับก็เลยผมเป็นผมนะครับ ก็จะเลือกเจ้า Suzuki Swift นะครับนะครับ ตัวเกรดนะครับ ผมก็เลือกเกรด จี แอล เอ็กซ์ Navigator ครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมพูดไปในคลิปนี้นะครับ เป็นการทดลองหลังขับนะครับ ส่วนตัวนะครับที่นะครับได้ลองกันมานะครับ และก็การทดลองนะครับที่ผมพูดนะครับ และได้ทดลองขับนะครับ หลังจากการขับมาแล้วนะครับ เพื่อเป็นการแชร์ข้อมูลนะครับนะครับ เพื่อประโยชน์ให้กับผู้บริโภคนะครับ จะได้เอาข้อมูลนี้นะครับ มาเป็นสื่อกลางนะครับ ของทางบ้านนะครับ และส่วนตัวนะครับ แล้วก็ครับคนที่จะซื้อนะครับ ก็จะสามารถตัดสินใจจากคลิปนี้ได้ครับ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe นะครับ ติดตามช่องนะครับ Auto The Sim Station นะครับ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ในสำหรับคลิปนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับที่นิยมกันอยู่นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ เอ็น เอ นะครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ สามารถหาอะไรนะครับ ทนทานนะครับ ต่อการใช้งานได้นะครับ แล้วก็เรื่องของนะครับ ราคาก็ยังพอจับต้องได้อยู่นะครับ จะเลือกแบบรุ่นยอดนิยมนะครับ หรือหั่นราคาก็สามารถตัดสินใจดาวผ่อนหรือซื้อสดได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็สำหรับการคุยหลังขับนะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ กับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับ แพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ และ Suzuki Swift นะครับ เครื่อง Dual Jet นะครับ ที่ลากขายมาปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ